ปัจจุบันประเทศไทยมีปัญหาการขาดแคลนและการกระจายกำลังคนด้านสุขภาพ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบสุขภาพ โดยเฉพาะการขาดแคลนแพทย์ในชนบท ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเป้าหมายการพัฒนาและความเป็นธรรมในการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขได้สำรวจแพทย์ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลทั่วประเทศล่าสุดจากข้อมูลเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขยังมีปัญหาเรื่องการกระจายตัว โดยมีแพทย์ปฏิบัติงานในระบบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสาม คน ความต้องการแพทย์เต็มระบบจำนวน สองหมื่นห้าร้อยแปดสิบสาม คน ยังขาดอีก หกพันหกร้อยแปดสิบ คน โดยเฉพาะแพทย์ในชนบท ซึ่งจังหวัดนครราชสีมา มีสถาบันอุดมศึกษาที่รวมผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท คือ ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และสำนักงานแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วันนี้ช่วงหมอดีของแผ่นดิน ขอเปิดเผยชีวิตแพทย์หญิงท่านหนึ่ง ที่คลุกคลีการทำงานด้านการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนชนบท มายาวนานกว่า ยี่สิบหก ปี คือ แพทย์หญิงรัตนายอดอานนท์ นายแพทย์เชี่ยวชาญ โรงพยาบาลปากช่องนานา อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แพทย์ชนบท ที่ทำประโยชน์และคุณค่าของการพัฒนาพื้นที่ชนบท ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตนเองแพทย์หญิงรัตนาเล่าว่า ตนเองเป็นชาวอำเภอปากช่องโดยกำเนิด ครอบครัวมีอาชีพเกษตรกรรม มีโอกาสสอบชิงทุนแพทย์ชนบท ศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อจบการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบสอง คุณหมอได้จับสลากลงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ที่โรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ถึงแม้ใจจริงอยากจะกลับไปรับใช้บ้านเกิดที่อำเภอปากช่องก็ตาม แต่เมื่อคุณหมอได้สัมผัสกับการทำงานร่วมกับชนบท อีกทั้งเห็นแบบอย่างอาจารย์หมอและหมอรุ่นพี่ที่โรงพยาบาลบัวใหญ่ได้เห็นบทบาทการทำงานกับชนบทในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน จึงเกิดแรงบันดาลใจของความเป็นแพทย์ชนบท กระทั่งได้มีโอกาสย้ายมาเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลปากช่องนานาในปัจจุบัน
ต้องขอบคุณที่จับฉลากมาลงปากช่องไม่ได้ เหมือนจะเหมือนจะไม่ดีแต่ดี เพราะว่าไปที่นู่นได้ไปเจออาจารย์ อาจารย์ที่เป็นต้นแบบได้ไปเจออาจารย์ดีๆ ได้ไปเห็นบทบาทเห็นงานที่อาจารย์ทำกับทางชนบทในในชุมชนเนี่ย ก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้ตอนที่กลับมาอยู่ปากช่องเนี่ยก็ก็คิดเหมือนกันว่า เออประสบการณ์ดีๆอย่างนั้นเนี่ยน่าจะได้เอามาใช้ ในปากช่อง ก็เลยกลายเป็นกลายเป็นดีไปที่ที่ได้ไปอยู่ปากอยู่บัวใหญ่มาปีหนึ่ง ก็เก็บประสบการณ์ตรงนั้นมาได้ใช้เยอะมาก
จากความตั้งใจที่จะเป็นแพทย์ในชนบทของแพทย์หญิงรัตนาแล้ว สิ่งที่ยึดโยงกายและใจของคุณหมอท่านนี้คือครอบครัว การได้ใกล้ชิดดูแลผู้ที่มีพระคุณในยามเจ็บไข้ได้ป่วย การที่ได้เห็นอนาคตของบุตรชาย เป็นความพึงพอใจสูงสุด เทียบเท่ากับการได้ปฏิบัติหน้าที่แพทย์เพื่อประชาชนในพื้นที่อำเภอปากช่อง บ้านเกิดของคุณหมอท่านนี้นี่เอง
ถ้าปากช่องเลยถ้าเรียกว่าคือปากช่องเลยเนี่ยก็คือบ้าน ค่ะมันคือบ้านมีพ่อแม่ พอยิ่งยิ่งพอเราอายุเยอะๆนี่เราจะยิ่งรู้สึกเลยนะคะว่าเราอยู่ใกล้พ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นบุญของเราคือความความดีงามที่เราได้มีโอกาสอยู่ใกล้ท่านในระยะสุดท้ายเราต้องได้ทำอยู่แล้วกับคนอื่นๆเรายังทำเลยทำไมกับคนที่เราเคารพรักนี้น่าจะได้ทำเป็นโอกาส ต้องถือว่าเป็นโอกาสหมอคนไหนได้ได้มาอยู่ที่บ้านเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสได้อยู่ใกล้พ่อแม่ครอบครัวก็คือที่ที่ป้าหมอต้องย้ายกลับมาปากช่องก็ด้วยเหตุหลักใหญ่ก็คือครอบครัวนะป้าหมอแต่งงานแล้วก็มีลูกเนาะ พอตั้งแต่มีลูกนั่นแหละที่ก็ได้คำตอบว่าไม่น่าจะต้อง ระหกระเหินไปอยู่ที่ไหน
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี กับบทบาทที่หลากหลายในโรงพยาบาลปากช่องนานา ทั้งงานด้านบริการ การรักษาผู้ป่วยที่เข้ามาขอรับบริการด้านสุขภาพที่โรงพยาบาลเป็นจำนวนมากแล้ว อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแพทย์หญิงรัตนาคือ การเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองสาหร่าย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลอีกหลายแห่งในพื้นที่อำเภอปากช่อง ซึ่งถือเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ เป็นการทำงานแบบเชิงรุก ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาคนไข้ในพื้นที่ประจำตำบลเท่านั้น แต่มีส่วนร่วมในระบบการดูแลสุขภาพประชาชน ทำให้แพทย์หญิงรัตนาเข้าใจระบบความสัมพันธ์ในชุมชนมากขึ้น ที่เป็นการรักษาผู้ป่วยแบบองค์รวม ใส่ใจทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ เกิดความเข้าใจระหว่างกัน
เป็นหมอประจำรพสตที่ทำอยู่ก็มีหนองสาหร่ายมีบ่อทองมีอะไรมีหลายที่ เราจะต้องไปเป็นแพทย์ตรวจคนไข้ตอนช่วงนี้เราก็ตรวจจริงๆก็คือตรวจทุกเคสที่เขาปรึกษาแต่ว่าหลักๆจะเป็นคนไข้ chronic คนไข้พวกเบาหวานความดันที่เขา มีนโยบายให้ลงไปรพสต ก็ก็จะมีเคสที่เราจะต้องดูดูแลบให้เขาดูการปรับยาให้เขาการวินิจฉัยให้เขาแล้วที่อีกอันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเออเนี่ยใช่เลยเนี่ยก็คือการได้ลงไปเยี่ยมบ้านการไปดูแลคนไข้ที่ที่บ้านเขา ก็จะมีเคสที่เราจะต้องไปดูจริงๆซับซ้อนมากๆที่พยาบาลเขาอยากจะปรึกษา อาจจะเป็นเคสที่ ระยะสุดท้ายอาจจะเป็นคนไข้เบาหวานที่ติดเตียงแล้วมาไม่ไหวแล้วแบบนี้แล้วก็ไปดูปรับยาให้เขาดูแลให้เขา งานบริการก็ความเป็นแพทย์ก็ยังรู้สึกว่าเออมันยังยังอยู่ครบอยู่ วันนี้เมื่อเมื่อวานไปเยี่ยมบ้านมา ได้ยินว่าตัวเองไปเยี่ยมบ้านมา แต่ว่าตัวเองต้องจัดการเรื่องน้ำหนัก เค็มทำให้เออมั่นอกมั่นใจกับการดูแลคนไข้ในระดับปฐมภูมิมากขึ้นแล้วก็เหมือนเรามีความสุขมากขึ้นอะว่าเราช่วยเหลือเขาได้เยอะกว่าที่เราคิดว่าแค่ไป ไปดูเฉยๆพอไหมอะไรแบบนี้ก็คิดว่า อยู่อยู่ในชนบทไม่ได้ลำบากมากเท่าไหร่แล้วก็มีประโยชน์มากพอ
นอกจากนี้แพทย์หญิงรัตนายังได้ฝากไปยังแพทย์ชนบทรุ่นใหม่ที่กำลังจะจบหรือจบใหม่ทุกคนคิดว่าสิ่งที่มีอยู่ในตนคือทรัพย์สินอันมีค่าคือวิชาแพทย์ซึ่งมีประโยชน์กับมนุษย์ทุกคนส่วนตัวถือว่าคณะแพทย์ได้เจียระไนเพชรเม็ดงามจะทรงคุณค่าถ้ากระจายอยู่ทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดมิดในชนบทที่ห่างไกลแต่จะมีค่าเพียงน้อยนิดหากเป็นสมบัติของบุคคลใดบุคคลหนึ่งอยากจะฝากว่าแพทย์ชนบททุกคนสามารถทำสิ่งที่มีคุณค่าในชนบทได้และเป็นคุณค่าที่เราจะภาคภูมิใจในชีวิตตลอดไป
จริงๆเสน่ห์ของคน ต้องเรียกว่าคนบ้านนอกคนบ้านนอกคือคนที่เราอยู่ชนบทแล้วเราเห็นความสัมพันธ์พวกนี้เสน่ห์อันนึงก็คือความน้อมของเขาความอ่อนน้อมความที่เขาเป็นเป็นคนลูกหลานที่ที่เราอยู่กัน เอื้ออาทรกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาพอเขามาถูกหล่อหลอมแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราได้มาเรียกว่าจุด ชี้ไหมชี้หรือหรือแบบไปคอยบอกเขาว่าเออเรายังไม่ลืมรากเหง้าเรานะแล้วเราก็ยังมีภารกิจที่เราจะต้องกลับมาดูแล ดูแลถ้าเกิดดูแลผู้ป่วยจริงๆผู้ป่วยที่ไหนก็เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่บ้านเรามันจะยิ่งไม่ดีสองชั้นสามชั้นหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอันที่ให้กำลังใจลูกๆลูกๆหลานๆที่พอพอได้เรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราถ้านึกว่าถ้าเราจะกลับมาบ้านประโยชน์ตรงนี้คุณูปการที่มันจะเกิดขึ้นกับพ่อแม่เราเนี่ยกับครอบครัวเราหรือสังคมเราถ้าต่างคนต่างไปทำสังคมตัวเองให้ดีๆมันก็จะดีกันทั่วประเทศเลยมันก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ
ด้วยคุณลักษณะการเป็นแพทย์ต้นแบบเพื่อชาวชนบทของคุณหมอรัตนา ทางศูนย์แพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และสำนักงานวิชาแพทย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รวมทั้งโรงเรียนแพทย์อีกหลายแห่ง จึงได้ส่งนักศึกษาแพทย์เข้ามาเรียนรู้ชีวิตและงานของคุณหมอรัตนาตลอดปี ตัวตนของคุณหมอรัตนาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาแพทย์รุ่นน้องๆมาแล้วมากมายหลายสิบรุ่น นับว่าคุณหมอรัตนาทำงานปิดทองหลังพระ ในฐานะผู้สร้างหมอดีของแผ่นดินอีกท่านหนึ่ง